นี่ครับมาดูตัวนี้ครับจะเป็นปลากัดเอเลี่ยนครับที่ ผสมเข้ากับปลากัดป่าอีสานครับนะครับ ฟองนี้ติดตัวเดียวครับนี่ครับ สีสวยนะครับ ออกไปทางอีสานเยอะครับดู นะครับเพราะว่าเป็นตัวเมียครับปลากัดอีสานครับ นะครับส่วนตัวผู้ก็จะเป็นปลากัดเอเลี่ยนครับนะครับลูกออกมาก็อย่างนี้ครับ ยังเล็กอยู่นะครับ รอให้โตกว่านี้จะเอาลงรัดดูครับจะติดหรือไม่ติดครับ นี่ครับ สีเข้มนะครับเนี่ย ข้อนี้ติดตัวเดียวครับ จะออก มาทางปลากัดอีสานเยอะครับเนี่ยครับ แต่สีก็จะเคลือบเคลือบหน่อยครับ นะครับสีเกล็ดครับ